สวัสดีทุกคนครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับแอดมินเพจ Profitto นะครับผมสืบเนื่องมาจากคลิปก่อนนะครับ ซึ่งเป็นคลิปสาธิตการย้ายมิเตอร์จากช่างนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็เลยจะมาแนะนำตัว plate นะครับ หรือตัวเรียกง่ายๆว่าชั้นวางของมิเตอร์นะครับว่า แตกต่างกันยังไงนะครับ ระหว่างตัวที่วางบนคอนโซลหน้ารถแล้วก็ ในส่วนของ ชั้นวางของมิเตอร์ลอยนะครับผม นะครับอย่างด้านซ้ายเนี่ยครับด้านซ้ายนี่ก็คือตัวสำหรับวางคอนโซลหน้ารถครับเป็น รุ่นที่มีคนใช้มากกันมากที่สุดนะครับผม ครับผมส่วนด้านขวานี่ก็คือตัวสำหรับ แขวนครับหรือว่าเป็นมิเตอร์ลอยของเรานั่นเองนะครับว่าแขวนแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับผม ครับ สำหรับมิเตอร์ที่ติดคอนโซลหน้ารถเนี่ยก็จะเป็นตัวมิเตอร์เราแล้วก็มีกรอบนะครับ วางกันไว้แค่นี้ครับผม แล้วก็ตั้งก็จะกลายเป็นตัวสำหรับวางคอนโซลหน้ารถนะครับผมเป็นแบบคลาสสิกนะครับผมง่ายๆสบายๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้แบบล้ำๆครับ อยากติดมิเตอร์ลอยนะครับผมก็ใช้เป็นตัวนี้นะครับ นี่นะครับ สาธิตให้ดูนะครับผมก็ติดมิเตอร์นะครับ แล้ว นี่นะครับการประกอบมิเตอร์ เรียบร้อยแล้วนะครับผมเห็นไหมครับมันจะมี ขาที่แบบเหมือนกับเป็นขาห้อยอยู่ด้านบนนะครับทำให้แบบติดไว้บนข้างบนรถได้นะครับผมบริเวณใกล้ๆกับกระจกอะไรอย่างนี้นะครับทำให้เนี่ยมันแบบมีความแบบมีล้ำๆแล้วก็ ทำให้คอนโซลของรถเนี่ยมันดูโล่งๆด้วยอะไรอย่างนี้ครับ แบบมองทั้งกระจกหลังแล้วก็มองมิเตอร์อะไรประมาณนี้ครับมองกระจกหน้า ก็จะมองมิเตอร์ไปด้วยได้เห็นได้ทั้งผู้โดยสารแบบเราแบบสบายๆเลยนะครับผม ถ้าใครเนี่ยมีมิเตอร์ Profitto อยู่แล้วเนี่ยแล้วสนใจที่จะย้ายมิเตอร์เนี่ยสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมผ่านช่องทาง Profitto นะครับขอบคุณมากครับ